ครับก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ใช้มาเป็นเวลา 1 ปีนะครับ นี่แบตอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นแบต 10 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ของ Suer นะครับ ผมใช้ทั้งระบบนะครับ ทั้งบ้านเลยนะครับ นะครับ มีตู้เย็น พัดลม ทีวี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือแอร์นะครับ ตอนนี้แอร์เปิดอยู่นะครับ เนี่ยแอร์ทำงานอยู่ท่านก็สังเกตนะครับ สังเกตนะครับ ผมจะไล่ดูให้ดูนะครับ โหลด 25% นะครับ ตัวนี้เป็น 3,000 วัตต์นะครับ pure sine wave นะครับ 700 กว่าวัตต์นะครับ 700 กว่า VA นะครับ 754 วัตต์นะครับ ตอนนี้แอร์ทำงานอยู่นะครับ ดึงแบตไปใช้ที่ ลองดูนะครับ12 แอมป์ 13 แอมป์ตอนนี้นะครับ แล้วก็ไฟจากแผง มาด้วยมาผสมด้วยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วตัว แอร์ตัวเนี้ยจะกินอยู่ประมาณ 30 แอมป์นะครับ ฝั่ง DC นะครับ ประมาณ 30 แอมป์ตอนนี้เนี่ยประมาณ 11 แอมป์แดดดีๆนะครับ ดึงแบตไปแค่ 10 แอมป์นะครับ แล้วก็ตอนกลางวันเราก็เปิดแอร์ยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับชุดนี้ครับ